ได้เวลาแล้วขอเสียงปรบมือให้กับนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ วันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกณทีดำรงนะครับนายกเทศบาลตำบลสันทรายหลวงนะครับวันนี้ที่ให้อำนวยความสะดวกด้านพื้นที่นะครับดูแลพวกเราทุกอย่างนะครับต้องขอบคุณท่านนายกณทีดำรงนะครับยังไงใครที่มีเรื่องเดือดร้อนในพื้นที่สันทรายหลวงนะครับติดต่อนายกนาทีได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆ
อ้าวว่าไงครับสันทราย พี่น้องชาวสันทรายที่เคารพรักทั้งหลายพวกเราทำสำเร็จแล้ว ขอบอกว่ามาสันทรายคราวนี้พิธามีความสุขที่สุดเลย บอกแล้วว่าถ้าพวกเรา ร่วมมือกันไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ตั้งแต่อนาคตใหม่มาถึงก้าวไกลพ่อแม่ชาวเชียงใหม่ ไม่เคยหยุดเชื่อมั่นในตัวผมและในที่สุดพวกเราก็ทำมันจนสำเร็จมาเป็นอันดับหนึ่งของเชียงใหม่ กว่า หกหมื่นสองพัน คะแนนที่พ่อแม่พี่น้องชาวสันทรายให้กับคุณจีนพุทธิตาไว้ผมขอให้คำมั่นสัญญา ว่าผมกับเขา จะดูแลพ่อแม่พี่น้องชาวสันทรายไม่ให้ท่านต้องผิดหวังแน่นอน แต่ชัยชนะของเรา มันมากกว่านั้นครับ การเดินทางของพวกเรา พี่น้องชาวสันทรายพี่น้องชาวเชียงใหม่พี่น้องชาวคนไทยที่ดูอยู่ทางบ้าน การเดินทางของเราเริ่มต้นตั้งแต่พฤษภาปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่ใครเรียกว่าพฤษภาทมิฬ จนกระทั่งมาถึงพฤษภาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่พี่น้องชาวเสื้อแดงต้องเสียเลือดเสียเนื้อหรือที่เราเรียกว่าพฤษภาเลือด หน้าร้อน วันหนึ่งที่สันทราย สิบสี่ พฤษภาคมพ่อแม่พี่น้องได้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงแล้วบอกว่าพอกันทีกับพฤษภาทมิฬพอกันทีกับพฤษภาเลือดขอให้เป็นพฤษภาแห่งความหวังสักทีหนึ่ง และได้ประกาศไปทั่วประเทศไทยประกาศไปทั่วโลก ว่าพอกันทีกับการเมืองแบบเดิมและพี่น้องชาวสันทรายเลือกที่จะไปสู่อนาคตไม่ไปสู่อดีตและวันใหม่ ของพี่น้องชาวเชียงใหม่ได้เกิดขึ้นแล้วปาฏิหาริย์มีจริงเกิดขึ้นที่เชียงใหม่เมื่อ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา และชัยชนะนี้ จะเป็นของใครไม่ได้ ถ้าไม่ใช่ชัยชนะของประชาชนทุกคน แล้วถึงตอนนี้เสียงปลิ้นแล้วขอดื่มน้ำแป๊บหนึ่ง จริงๆอยากจะเก็บเสียงไว้ร้องเพลงซะหน่อย ตอนเลือกตั้งมันอึดอัดเขาไม่ให้มหรสพร้องเพลงไม่ได้ เดี๋ยวก็เลยบอกว่าแล้วใครเลยจะรู้ เอาไว้คราวหน้าเอาไว้คราวหน้า วันนี้ปราศัยไปหลายเวทีแล้วเสียงไม่เหลือออกมาจากกระเพาะแล้วนี่ยังไม่มีเสียง แต่ขอให้พี่น้อง จำเอาไว้ ถึงบรรยากาศในวันนี้ ถึงพลังงานในวันนี้ ถึงในความสมัครสมานสามัคคีในวันนี้ เพราะในอนาคตที่เรามีภารกิจร่วมกัน และต้องทำงานอีกเยอะ มันยังจะมีปัญหา มันยังต้องผจญมาร มันยังจะมีขวากหนามอีกเยอะ เมื่อถึงวันที่เราเจอปัญหาแบบนั้น ขอให้จำไว้ว่า ประเทศนี้คือประเทศที่มีการเมืองที่เป็นไปได้ และการเลือกตั้งที่ผ่านมาได้พิสูจน์แล้วว่าพรรคก้าวไกลเป็นไปได้ สำหรับพ่อแม่พี่น้องกว่า สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ในเชียงใหม่ไม่เชื่อมั่นในตัวพวกเรา และสสเขตทั้งเจ็ดคนเจ็ดเขต เราจะเดินหน้าต่อสู้เพื่อสังคมที่เป็นธรรม เศรษฐกิจที่ทำงานให้กับประชาชนคนทุกคนไม่ใช่แค่นายทุนแค่คนไม่กี่คน เราจะเดินหน้าเพื่ออนาคตของพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกคน สำหรับ อีกสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ที่เลือกพรรคเพื่อไทย พรรคพันธมิตรของเรา ผมขอประกาศตรงนี้ว่าพวกเราพร้อมทำงานกับพรรคเพื่อไทยโดยเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้ง และขอขอบคุณพรรคเพื่อไทยที่มาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล และสนับสนุนให้ผม พิธา ลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย ต้องเลยทำไมเพิ่งมาเปลี่ยนไมโครโฟนเลยพี่ อ้าวมาถึงตอนนี้ตบมือดังๆยาวๆให้พรรคเพื่อไทยหน่อยแล้ว สำหรับคนที่ยังไม่ได้เลือกพรรคฝั่งร่วมรัฐบาลตอนนี้ ผมขอทอดสะพานไปหาท่าน และขอประกาศณเวทีแห่งนี้ ว่าผมพร้อมที่จะรับใช้ท่าน ในฐานะนายกรัฐมนตรี ไม่ว่าท่านจะเลือกผมหรือไม่เลือกผม ผมก็พร้อมที่จะรับใช้ท่านอยู่ดี หมดเวลาสำหรับความขัดแย้งถึงเวลาสำหรับความสมานฉันท์หมดเวลาของอดีตถึงเวลาของอนาคต หมดเวลาของการเมืองแบบเก่าๆถึงเวลาของประชาชนแล้วพี่น้องเอ้ย ผมก็รักทุกท่านครับขอบคุณมากครับ สำหรับช่วงสุดท้ายนี้ครับพี่น้อง ขอขอบคุณทุกท่าน ที่มาต้อนรับกัน เหมือนการเลือกตั้งยังไม่เสร็จ ก่อนเลือกตั้งพวกคุณทำให้ผมไม่ผิดหวังอย่างไร หลังเลือกตั้งผมก็ไม่เคยผิดหวังในพวกท่านเหมือนเดิมสุดยอดมากๆตบมือให้ดังๆตัวเองยาวๆเลย สุดท้ายนี้เรามาส่งสัญญาณไปให้ดังทั่วประเทศไทย ว่าเราพร้อมสำหรับปัญหาเราพร้อมสำหรับความท้าทายและเราเชื่อมั่นในตัวพวกเราชัยชนะที่เกิดขึ้นมาได้ไม่ใช่เพราะผมไม่ใช่เพราะพรรคก้าวไกลแต่ขออย่าให้ท่านหยุดเชื่อมั่นในตัวของท่านเองว่าหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเพื่อรวมตัวกันเป็นล้านล้าน ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในประเทศนี้ และขอให้เราจับมือร่วมกันไปพาเชียงใหม่ไปสู่อนาคตที่พวกเราถวิลหาอนาคตที่คนเชียงใหม่เท่าเทียมกันและเท่าทันโลกขอเสียงปรบมือดังๆยาวๆสำหรับคน ที่จะไปกับพิธาหน่อยแล้ว ฝั่งซ้ายคนที่จะไปกับพิธาหน่อยแล้ว ฝั่งขวาล่ะ ข้างหลังล่ะ เอาครั้งสุดท้ายพร้อมกันดังๆยาวๆส่งเสียงให้ดังถึงทำเนียบรัฐบาลให้โลกรู้ว่าพวกเราพร้อมเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปด้วยกันสามสองหนึ่งดัง การเดินทางข้างหน้าอาจจะยากลำบากแต่ผมไม่เหงาแล้วแน่นอนแล้วเรามาเปลี่ยนแปลงสันทรายแล้วเรามาเปลี่ยนแปลงเชียงใหม่แล้วเรามาเปลี่ยนแปลงประเทศไทยแล้วเรามาเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
อ้าวทุกคนครับ ขอเปิดแฟลชหน่อยขอทะเลดาวหน่อยแล้ว จะได้ถ่ายรูปร่วมกับ นายกคนที่สามสิบของประเทศไทยครับ
อ่ะเดี๋ยวคุณพิธาจะ
ทะเลดาว
เปิดแฟลชแล้วนะท่านผู้ชม
อ่า นั่นครับฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอ้ ดูบรรยากาศนะท่านผู้ชม โอ้นี่ก็คือว่าที่สสจังหวัดเชียงใหม่นะท่านผู้ชมครับ
โอเค เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งปิดนะ เดี๋ยวใช้กล้องของ พี่ทีมนะครับ ถ่ายด้วยกัน
อ่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศนะท่านผู้ชมครับนี่สดจากอำเภอสันทรายนะท่านผู้ชม
เอาเรามาบันทึกปาฏิหาริย์สันทรายไปด้วยกันนะครับ เอาแล้วนะผมถ่ายเป็นวิดีโอนะครับจากซ้ายไปขวาแล้วก็ไปข้างหลังนะครับกล้องไปที่ไหนแล้วเราส่งเสียงกันดังๆบันทึกความทรงจำนี้ไว้ไปด้วยกันครับเอาฝั่งขวาพร้อมไม่พร้อม เอาทีมพิธีการมาหน่อยแล้วเชียงใหม่มาหน่อยแล้ว เอาสามสองหนึ่งมา เอาดังๆมา เอาฝั่งนี้มา โอ้เสียงดังมาก ขอบคุณมากครับไปฝั่งขวาบ้าง เอาข้างหลังหน่อยแล้ว เอา เอาแล้ว บันทึกประวัติศาสตร์ไปด้วยกัน โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับแล้วไว้เราเจอกันใหม่สัญญาว่าเดี๋ยวจะลงมาหาพ่อแม่พี่น้องชาวสันทรายเรื่อยๆคืนนี้กู๊ดไนท์ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
ไม่ กลับแล้ว พอมันลงไม่ได้เพราะเขากลัวว่า
เยอะจริงๆนะท่านผู้ชมครับสำหรับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูภาพบรรยากาศนะครับ ในช่วงสุดท้ายนะท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้แหกเข้ามาแล้ว เอารถเข้ามาเลยดีกว่าเขาแหกเข้ามาแล้วไม่มีใครกันแล้ว
คุณพิธาก็ร่วมถ่ายเซลฟี่นะท่านผู้ชมกับ โทรศัพท์มือถือของพี่น้องประชาชนนะฮะที่ อยากให้คุณพิธานะให้ เดี๋ยวดูคุณจีน
ก็ขอขอบคุณ ประชาชนพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่แล้วก็ชาวสันทรายทุกท่านนะคะ ที่มาในวันนี้แล้วก็มอบความไว้วางใจให้กับพวกเรานะพรรคก้าวไกลจีนภูริตาชัยนันท์ว่าที่สสเชียงใหม่เขตสี่แล้วก็พวกเราว่าที่สสพรรคก้าวไกลเชียงใหม่ทุกคนนะคะ
คุณจีนชุติตานะท่านผู้ชมครับว่าที่สสเขตสี่จังหวัดเชียงใหม่นะท่านผู้ชมจำเธอได้หรือเปล่านะ
ตั้งใจจะทำงานอย่างเต็มที่วันนี้จะเป็นวันประวัติศาสตร์ที่พวกเราจะได้มาลง
จำเธอได้ไหมท่านผู้ชมครับกับคลิปที่
และ เรา
พูด
จะเป็นความหวัง
กับคุณประยุทธ์จันทร์โอชานะท่านผู้ชม
ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนภารกิจต่างๆเราจะแบกไว้บนบ่า พรุ่งนี้นะคะก็จะตั้งใจไม่มีวันที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะขอขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมอาจจะต้องหลบให้คุณพิธาได้ทักทายกับพี่น้องประชาชนนะท่านผู้ชม ผมอาจจะต้องหลบนะท่านผู้ชมเพราะว่าเนี่ย
เดี๋ยวเอ่อคนที่จะยื่นหนังสือนะคะรบกวน รบกวนทีมงานช่วยรับคนที่จะยื่นหนังสือ รับคนที่จะยื่นหนังสือนะคะ ด้านหลังใช่ไหมค่ะด้านหลังเวทีเลยนะคะขอเฉพาะคนที่จะยื่นหนังสือร้องเรียน คุณพิธานะคะ ใช่ไหม
เดี๋ยวขอทางหน่อยนะครับอย่าเพิ่งเบียดนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ ทีมงานช่วยช่วยกันไว้นิดนึงนะครับ
คนเยอะจริงๆนะท่านผู้ชมครับไม่ธรรมดาเลยนะสำหรับอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะโอ้โหเนี่ย คุณพิธาก็เซ็นรูปให้นะ นี่ขอดูรูปหน่อยขอดูรูปหน่อย รูปรูปถ่าย อ่านี่เป็นรูปคุณพิธานะท่านผู้ชมครับพร้อมกับข้อความว่าโฮปนะฮะแล้วก็มีลายเซ็นคุณพิธานะท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชม อ่ะ นี่เป็นหนังสือคุณพิธานะท่านผู้ชมเป็นวิถีก้าวไกลนะนี่เป็นปกใหม่นะพิมพ์ครั้งที่สองนะฮะเดี๋ยวน้องจะถือเข้าไปนะ อ่านี่เป็นคนจีนพุทธิตานะท่านผู้ชมครับว่าที่สสเขตสี่จังหวัดเชียงใหม่นะ หลายๆท่านก็อยากให้คุณพิธาเซ็น สิ่งของต่างๆให้นะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นหมวกเป็นเคสโทรศัพท์เป็นหนังสือเป็นเนี่ยอันนี้เป็นอะไรเอ่ยอ่า โหเยอะเลยนะผู้ชม คนเยอะมากเลยนะท่านผู้ชมนี่สวนสาธารณะนะฮะที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวคุณพิธาจะต้องไปแล้วนะท่านผู้ชม พิธาก็จะเซ็นให้นะท่านผู้ชมอ่ะ ช่วยฝากเซ็นเลย ผมก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้นะท่านผู้ชมครับนะ คนเยอะจริงๆนะท่านผู้ชมนี่นี่เป็นทางออกนะก็จะมีการกั้นพื้นที่ไปแล้วนะแต่ก็ไม่สามารถที่จะ สกัดกั้นมวลชน ชาวอำเภอสันทรายได้นะโอ้โหนี่ยังเดินเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะรั้วเหล็กเอาไม่อยู่นะท่านผู้ชม